สวัสดีครับหลายๆคนคงได้ดูแล้วนะครับสำหรับซีรีส์เรื่อง Good Doctor นะครับในเวอร์ชั่นของไทยนะครับโดยผู้สร้างเนี่ยก็คือบริษัท True ซี เจ Creation นะครับเป็นซีรีส์ที่ฉายในแพลตฟอร์มของ True ไอ ดี นะครับ ผมเองต้องบอกว่าเป็น เอฟ ซี ของ Good Doctor มานานนะครับ ย้อนกลับไปก่อนจะ React เรื่อง Good Doctor ในเวอร์ชั่นไทยนะครับขอเล่า background ของซีรีส์ชุดนี้ก่อนนะครับ Good Doctor นะครับซีรีส์ครั้งแรกในประเทศเกาหลีใต้ในปี สองพันสิบสาม นะครับ โดยนะครับซีรีส์ที่เกาหลีใต้เนี่ยออกฉายแค่หนึ่งซีซั่นนะครับ แล้วก็คุณหมอที่เล่นนะครับต้องบอกว่าคุณหมอที่เล่นชื่อในซีรีส์เนี่ยชื่อพาร์คซีออนนะครับแสดงโดยจูวอนนะครับ ก็ถัดมานะครับประเทศสหรัฐอเมริกานะครับก็ได้ซื้อลิขสิทธิ์นะครับมาผลิตเป็นเวอร์ชั่นของสหรัฐอเมริกาเองแล้วก็เป็นเวอร์ชั่นที่ดังที่สุดนะครับเนื่องจากว่าออกฉายในหลายประเทศทั่วโลกนะครับโดยเริ่มฉายในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับแล้วปัจจุบันปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยก็เป็นซีซั่นที่ เจ็ด แล้วนะครับแล้วก็เป็นซีซั่นสุดท้ายด้วยนะครับทางบริษัทก็ประกาศออกมาแล้วนะครับโดยซีรีส์อันนี้นะครับก็เป็นอันที่ผมติดตามนะครับก็แสดงโดยเฟรดดี้ไฮเมอร์นะครับเป็นคุณหมอชอนเมอร์ฟี่นะครับถัดมานะครับก็จะมีอีกสองประเทศที่ซื้อลิขสิทธิ์ไปคือญี่ปุ่นกับตุรกีนะครับก็ลองไปหาข้อมูลกันได้ถ้าเกิดใครอยากจะไปดูในเวอร์ชั่นอื่นๆนะครับแต่ที่เรารอคอยก็คือเวอร์ชั่นของประเทศไทยนะครับต้องบอกว่าตอนที่ผมดูติด Good Doctor งอมแงมเนี่ยผมก็ยังคิดในใจว่าเมืองไทยน่าจะมีผู้จัดนะครับซื้อลิขสิทธิ์มาทำบ้างนะครับแล้วก็วันนั้นก็มาถึงนะครับก็คือวันนี้ฉายไปแล้วนะครับ อี พี แรกนะครับโดยคุณหมอชอนเมอร์ฟี่นะครับเปลี่ยนเป็นคุณหมอโชนนะครับแล้วก็ยังคงเก็บเอาความเป็น Good Doctor มาได้ว่าผู้จัดเมืองไทยทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ Good Doctor เนี่ยจริงๆแล้วนักแสดงเนี่ยก็คือในเนื้อเรื่องนะครับคุณหมอเนี่ยเป็นแพทย์ประจำบ้านของศัลยกรรมนะครับชั้นปีที่หนึ่งนะครับแล้วก็ความเป็นคุณหมอชอนหรือคุณหมอโชนเนี่ยนะครับก็มีความผิดปกติคือเป็นออทิสติกต้องบอกจริงๆ background จริงๆเนี่ยเป็นโรคที่ไม่ใช่ออทิสติกโดยตรงนะครับชื่อว่า Savant นะ Savant syndrome เนี่ยเป็นโรคที่มีความผิดปกติทางสมองนะครับแต่ว่ามันมีความเป็นอัจฉริยะแอบแฝงอยู่นะครับหลายๆคนที่เห็นนักวิทยนักคณิตศาสตร์ที่เด็กที่จำตัวเลขได้เก่งๆนะครับจำได้หลายชุดคูณลบคูณหารในใจได้เนี่ยก็อาจจะมีความเป็นโรคของเด็กอัจฉริยะอยู่นะครับ ข้อมูลบอกว่าเด็กอัจฉริยะนะครับโรคเด็กอัจฉริยะหรือ Savant Syndrome เนี่ยก็สัมพันธ์กับออทิสติกนะครับ โดย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเด็กอัจฉริยะเนี่ยนะครับจะเป็นออทิสติกนะครับแต่แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เป็นออทิสติกที่มีโอกาสเป็นเด็กอัจฉริยะนะครับซึ่งคุณพ่อคุณแม่หลายคนเนี่ยที่มีน้องๆลูกหลานเป็นออทิสติกเนี่ยก็ลองค้นหานะครับแล้วก็ พัฒนาความรู้อาจจะเจอความเป็นเด็กอัจฉริยะซ่อนอยู่นะครับ ย้อนกลับมาที่ Good Doctor version ไทยนะครับ ทางผู้จัดเนี่ยให้ชื่อไทยว่าคุณหมอหัวใจพิเศษนะครับหรือหมอใจพิเศษนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันก็ไม่ได้แปลตรงๆกับคำว่า Good Doctor Good Doctor ก็คือว่าหมอดี นะครับแต่ว่าแปลเป็นไทยอาจจะต้องมีการบิดความน่าสนใจสักนิดหนึ่งนะครับคือหมอใจพิเศษผมว่าเนื้อเรื่องก็โอเคนะครับหมอใจพิเศษนะครับในเวอร์ชั่นไทยนะครับหรือ Good Doctor ในเวอร์ชันไทยเนี่ยแสดงโดยนะน้องน้องเหน่งนะครับเป็นดารา นะครับนักแสดงแล้วก็ background เนี่ยเป็นสัตวแพทย์ด้วยนะครับจบจากคณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับต้องบอกว่า ทางผู้จัดเนี่ยก็ทำการบ้านได้ดีนะครับเพราะว่าการเอานักแสดงที่มีความเป็นหมอมาแสดงเนี่ยมันก็จะทำให้การเรียนรู้เกี่ยวกับบทนะครับหรือการสื่อสารเกี่ยวกับบทเนี่ยได้ดีขึ้นเพราะว่าถ้า ทางผู้จัดนะครับจะทำซีซั่นออกไปยาวๆนะครับไม่ได้ทำแค่หนึ่งซีซั่นอย่าง ในเวอร์ชั่นของสหรัฐอเมริกาเนี่ยทำถึงเจ็ดซีซั่นเนี่ย ถ้ามันจะต้องมีเนื้อหาเกี่ยวกับทางการแพทย์เนี่ยเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ถ้ามีนักแสดงที่เป็นคุณหมอเนี่ยก็สามารถที่จะทำความเข้าใจกับบทบาทได้ดี นอกจากตัว นักแสดงที่เป็นหมอแล้วนะครับก็มีนักแสดงรับเชิญเป็นคุณหมออีกหลายท่านนะครับเช่นคุณหมอฟาง นะครับคุณหมออาจารย์มานพนะครับคุณหมอเจี๊ยบลลนานะครับแล้วก็ เป็นนักเทคนิคการแพทย์ก็คือหมอแลบแพนด้าที่ผมเห็นนะครับก็ต้องบอกว่าได้ใจคนหรือ เอฟ ซี ไปเยอะนะครับเพราะว่ามันเหมือนเป็นการรวมเอาผู้มีความรู้ในวงการ มาช่วยให้ข้อมูลในการแสดงนะครับ ถัดมาในตอนแรกนะครับก็ ต้องบอกว่าเนื้อหาสคริปต์เนี่ยเหมือนของเวอร์ชั่นสหรัฐอเมริกาเลยนะครับก็คือเป็นการเริ่มต้น ใน อี พี หนึ่งเนี่ยคือคุณหมอชอนหรือคุณหมอโชนในเมืองไทยเนี่ยนะครับ ก็ต้องมีการเริ่มเข้ามาสู่กระบวนการเรียนของ แพทย์ประจำบ้านศัลยกรรมนะครับก็มีการดราม่าเล็กน้อยเกี่ยวกับ background ความเป็นออทิสติกหรือ Savant Syndrome เนี่ย ก็มีความต่อต้านจากคนในองค์กรของโรงพยาบาลนั้นนะครับแต่ก็มีคนสนับสนุน ก็ใน จุดพีคของ อี พี หนึ่ง ของทั้งสองเวอร์ชันก็คือเรื่องของการที่หมอชอนหมอโชนเนี่ยได้ไปช่วยเด็กนะครับที่ประสบอุบัติเหตุแล้วก็มีลมรั่วในปอดนะครับแล้วก็ใช้ความรู้ทางการแพทย์ช่วยให้เด็กเนี่ยมีชีวิตรอดได้นะครับแล้วก็เป็นปัจจัยหรือเป็นคีย์ทำให้ทางโรงพยาบาลยอมรับนะครับให้คุณหมอเนี่ยเข้ามาเป็น resident ชั้นปีที่หนึ่ง พูดถึงบทนะครับก็ต้องบอกว่าคล้ายคลึงกันแล้วก็พูดถึงการถ่ายทำผมว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดี ข้อจำกัดเลยก็คือเรื่องทุนแน่นอนนะครับถ้าเทียบเทียบกับต้นตำรับของสหรัฐอเมริกาเนี่ยแน่นอนทุนหนากว่านะความเหมือนความสมจริงเนี่ยก็ต้องสูงกว่านะครับโดยเฉพาะซีรีส์ที่เกี่ยวกับการแพทย์นะครับ สิ่งสำคัญโดยเฉพาะเป็นการแพทย์เชิงผ่าตัดด้วยนะครับก็คือเรื่องของ field การผ่าตัดหรือ operative field เนี่ยอันเนี้ย ต้องทุนหนาลงทุนสูงถึงจะได้เหมือนจริง ของเมืองไทยเองก็แน่นอนมีข้อจำกัดนะครับความสมจริงก็อาจจะสู้เวอร์ชันสหรัฐอเมริกาไม่ได้นะครับแต่มันก็ชดเชยกันด้วยเรื่องของ อ่าบทนะครับซึ่ง ตอนนี้มันเป็นแค่ตอนแรกอาจจะยังบอกไม่ได้นะครับเพราะว่า Good Doctor ที่ อยู่มาได้ถึงเจ็ดซีซั่นของเวอร์ชันสหรัฐอเมริกานะครับ ต้องบอกว่ามันมีความเป็นดราม่าที่คนน่าติดตามนะครับบวกกับความรู้ในเชิงการแพทย์นะครับแล้วก็มีเรื่องของความโกรธความหลง นะครับแล้วก็มีความชิงดีชิงเด่นนะครับแล้วก็มีความผิดหวังสมหวังเรื่องความรักนะครับ ก็เบื้องหลังเนี่ย ถ้าเป็นการต่อยอดความสำเร็จของเวอร์ชั่นต้นตำรับของสหรัฐอเมริกาเนี่ยคิดว่าคนไทยเนี่ยน่าจะชอบนะครับเพราะว่าความใกล้ชิดกับหมอสำหรับคนไทยมีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าบานดราม่าเนี่ยก็อยู่ในสายเลือดเราเช่นกันนะครับก็ต้องบอกว่า อี พี หนึ่งที่ผมดูไปเทียบกับเวอร์ชันสหรัฐอเมริกาเนี่ยผมถือว่าให้ผ่านแล้วก็พร้อมที่จะติดตามต่อไปเป็นกำลังใจให้กับ Good Doctor นะครับเมืองไทยหรือหมอใจพิเศษนะครับก็คลิปนี้เอามาเล่าสู่กันฟังว่าใครได้ติดตามหรือเปล่าใครเป็น เอฟ ซี เวอร์ชันไหนบ้างนะครับลองมาเล่าให้กันฟังถ้าประโยชน์เช่นเคยคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนท่านนะครับหรือไม่อยู่ผมหมอนัทนะครับเพราะผมไม่อยากให้ทุกคนป่วยครับ